DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พบกับ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก ดิฉันประภาบุรณศิริ หัวหน้ากลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริวรรณ ณัฐพูลวัฒน์ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมแบรนด์ประเทศด้านการค้าค่ะ พอดแคสต์ของเรานะคะ มีให้ฟังกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้เป็นประจำเลยล่ะค่ะ
ค่ะคุณสิริวัลคะตั้งแต่โควิด
ค่ะ
-19 นะคะหรือโควิด -19 ที่คนเรียกกันเนี่ยก้าวเข้ามาในชีวิตของพวกเรานะคะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ๆหลายอย่างเลยนะคะทั้งวิถีชีวิต
จริงค่ะ
การค้าขายการทำธุรกิจก็เปลี่ยนไปนะคะ New Normal เนี่ยเข้ามาคนทำธุรกิจเนี่ยก็มีทั้งคนที่ล้มทั้งยืนบางคนก็พอประคองตัวได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ได้โอกาสจากวิกฤตนี้เหมือนกันนะคะซึ่งมันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของแต่ละองค์กรว่าจะพาธุรกิจไปทางไหนเราจะเห็นภาพเลยนะคะว่าการบริหารองค์กรเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็คือเรื่องของการดูแลคนในองค์กรนะคะคุณสิริวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานแรงงานของแต่ละบริษัทจะประสบชะตากรรมยังไงผลจะออกมายังไงก็ตอนนี้แหละค่ะว่าผู้บริหารเนี่ยจะดูแลได้ดีแค่ไหนนะคะคุณสิริวัล
ค่ะ จริงค่ะ จริงค่ะ ก็อย่างที่คุณประภาบอกไปนะคะว่าการดูแลแล้วก็การให้ความเป็นธรรมกับแรงงานค่ะ
ค่ะ
ถึงเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในการทำธุรกิจค่ะ คุณประภาก็อย่างที่คุณประภาบอกไปว่าตอนนี้เราก็อาจจะมีวิกฤตของโควิด-19 นะคะ
ค่ะ
ยิ่งทำให้เราได้เห็นปัญหานะคะว่าถ้าธุรกิจไหนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีความเป็นธรรมกับแรงงานนะคะ ก็อาจจะถูกร้องเรียนค่ะว่าแรงงานเนี่ยนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าองค์กรไหนนะคะ เหมือนที่คุณประภาบอกว่ามีการวางนโยบายในการดูแลเรื่องนี้อย่างดีมาตั้งแต่ต้นค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตกันไปได้ทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งพนักงานเลยล่ะค่ะ
ใช่เลยค่ะสำหรับเรื่องการให้ความเป็นธรรมกับแรงงานและก็สิทธิมนุษยชนนะคะตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วโลกนะคะคุณสิริวัลหันมาให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ดิฉันน่ะก็ได้เห็นรายงานของสำนักส่งเสริมการค้าในต่างประเทศเนี่ยของกรุงเฮกนะคะประเทศเนเธอร์แลนด์ว่าเขาเรียกอะไรให้ความสำคัญกับผู้บริโภคเนี่ยมีการปลูกฝังให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะมีพฤติกรรมในการเลือกใช้สินค้าเนี่ยก็จะไม่ดูแค่ตัวสินค้าหรือว่ายี่ห้ออย่างเดียวเขาจะต้องอ่านฉลากด้วยนะคะว่าฉลากเนี่ยเขียนอะไรนะคะคุณสิริวัลบอกอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดูส่วนผสมไปจนถึงว่าแหล่งผลิตเนี่ยมาจากไหนเพื่อยืนยันให้เขามั่นใจว่าการเลือกสินค้าอันนี้เนี่ย มันมีในเรื่องของโลโก้ Fair Trade ก็คือมีความเป็นธรรมนะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่มีการเอาเปรียบหรือไม่ได้ใช้แรงงานอย่างไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะค่ะโอ
ชาวดัตช์จะดูทุกสิ่งอย่างเมื่อมั่นใจแล้วถึงจะซื้อสินค้าอันนี้
้
ซึ่ง Fair Trade เป็นองค์กรที่สนับสนุนให้ทำการค้าในแบบที่เป็นธรรมนะคะ คุณสิริวัลก็คือว่าต้องมีราคายุติธรรม ไม่เอาเปรียบแรงงาน แล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคด้วยนอกจากตรงนี้ด้วยนะคะ
อื ม
แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยจะมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่มีโลโก้ของ Fair Trade เนี่ยน่าเชื่อถือทั้งในเรื่องของคุณภาพและคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยจะซื้อสินค้าในโอกาสต่อไปเนี่ยควรจะมองหา Fair Trade ด้วยเช่นกันนะคะคุณสิริวัล
ต้องพลิกดูฉลากก่อนที่จะซื้อใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
โอ้พออย่างนี้ได้ฟังถึงความสำคัญของโลโก้ Fair Trade ที่คุณประภาบอกไปแล้วนะคะก็จะทำให้เห็นได้ว่ายอดขายของสินค้าที่มีเจ้าโลโก้นี้ค่ะคุณประภามีแนวโน้มที่จะขายได้ดีสูงมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ เพราะมีความเชื่อมั่นนะคะ
ค่ะซึ่งก็ได้ลองไปหาข้อมูลค่ะคุณประภาผู้ประกอบการไทยเราเองไม่น้อยหน้านะคะมีประมาณถึง 30กว่าองค์กรค่ะที่ได้รับตราสัญลักษณ์นี้นะคะ
อ่าค่ะ เยอะใช้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งทีนี้ค่ะคุณประภาพอพูดถึง Fair Trade ของต่างประเทศเนี่ยหันกลับมามองดูบ้านเราประเทศไทย
ค่ะ ว่ามีไหมมีอะไรที่เป็นตัวช่วยไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มีเหมือนกันค่ะประเทศไทยนะคะเราก็มีตราสัญลักษณ์ที่สร้างความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อเช่นกันนะคะที่เรารู้จักกันในตราสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
Thailand Trust Mark ค่ะ
อื
รู้จักกันง่ายๆ
ม
T Mark นะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเจ้า T Mark เนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้นะคะว่าเวลาที่เห็นตราสัญลักษณ์นี้นะคะกว่าที่จะได้มาค่ะผู้ประกอบการไทยต้องผ่านการพิจารณาการคัดกรองทั้งนี้เรื่องของคุณภาพสินค้าแล้วก็แน่นอนค่ะเป็นประเด็นที่สำคัญเรื่องของมาตรฐานแรงงานไทยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อดิฉันเคยเห็นตรานี้ในสินค้าหลายๆอันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเรียนคุณผู้ฟังว่าเนี่ยเมื่อเราเห็นสินค้าในประเทศไทยที่มีเครื่องหมาย T-Mark เนี่ยนะคะซึ่งเป็นการส่งเสริมของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยซึ่งสินค้าอันนี้หรือเครื่องหมายอันนี้เนี่ยนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาได้นำมาตรฐานแรงงานมาเป็นหนึ่งในเกณฑ์การพิจารณาเลือกธุรกิจที่เหมาะสมจะใช้ตราสัญลักษณ์ T-Mark ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่เข้ามาขอใช้ตราสัญลักษณ์จะต้องเป็นธุรกิจที่ให้ความสำคัญในเรื่องของแรงงานและก็สิทธิมนุษยชนนะคะเพราะฉะนั้นนายจ้างและเจ้าของธุรกิจต้องเรียนรู้เรื่องนี้ให้เข้าใจและก็ปฏิบัติกับลูกจ้างหรือแรงงานอย่างเป็นธรรมให้การคุ้มครองนะคะให้สวัสดิการที่เหมาะสมให้สิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายแรงงานมีความเสมอภาคในองค์กรไม่มีการเลือกปฏิบัติเมื่อคุณทำงานรู้สึกปลอดภัยมั่นใจในคุณภาพชีวิตคุณภาพการทำงานก็จะดีตามไปด้วยนะคะแล้วผลดีที่ตามมาอีกก็คือว่าทำให้สามารถยกระดับภาพลักษณ์ของสินค้าไทยแล้วก็บริการให้เป็นที่น่าเชื่อถือและรับความไว้วางใจจากผู้บริโภคได้ด้วยเพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
Fair Trade ในเมืองไทยก็คือเครื่องหมาย T-Mark นั่นเองใช่ไหมคะคุณสิริวัล
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจส่งออกไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดีงามไปด้วยค่ะ เพราะว่าตราสัญลักษณ์
อือฮึ
T-Mark ค่ะช่วยสร้างความมั่นใจนะคะให้กับผู้ซื้อ เวลาที่เขาเห็นปุ๊บบนตัวสินค้าเนี่ยก็จะมั่นใจได้ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มาจากผู้ประกอบการที่ให้ความสำคัญในเรื่องแรงงาน นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะคุณประภา
อืม ค่ะ ใช่เลยค่ะสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะที่ได้รับรองมาตรฐานแรงงานไทยแล้วเนี่ยจากกระทรวงแรงงานมาแล้วถ้าสนใจอยากต่อยอดให้ธุรกิจส่งออกได้รับความสำเร็จและความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยสามารถสมัครเข้าขอใช้ตราสัญลักษณ์
ค่ะ
Thailand Trust Mark ได้นะคะกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศซึ่งคุณสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดก่อนก็ได้นะคะที่ www.thailandtrustmark.com นะคะแล้วอยากจะเรียนคุณผู้ฟังว่าเครื่องหมาย
ค่ะ ค่ะ
Fair Trade เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นเราเป็นมนุษย์เราต้องไม่เอาเปรียบเขาเราต้องใช้แรงงานอย่างมีคุณภาพเมื่อประเทศไทยมีหลักการแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ผู้ประกอบการไทยทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้มาขอเครื่องหมายนี้เพื่อจะช่วยเสริมสร้างแบรนด์ของท่านให้สู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นใจว่าเมืองไทยก็ไม่เอาเปรียบใครนะคะเมื่อซื้อสินค้าไทยก็คือช่วยให้เกิดแรงงานเป็นธรรมและเกิดให้มีสิทธิมนุษยชนที่ดีค่ะ
อืมค่ะ โหค่ะก็จริงนะคะธุรกิจดีภาพลักษณ์ประเทศดีมูลค่าการส่งออกก็ดีไปด้วยนะคะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจากที่ฟังคุณประภามาแล้วนะคะใครที่สนใจแล้วก็อยากจะขอคำปรึกษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่จะไปดำเนินธุรกิจส่งออกที่มีคุณภาพและประสบความสำเร็จในตลาดโลกนะคะก็เชิญค่ะเข้ามาหาความรู้กับเราได้นะคะในเบื้องต้นที่คุณประภาบอกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
www.thailandtrustmark.com นะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางดีๆที่จะคอยอัปเดตข่าวสารกันนะคะเข้ามาได้ที่
ค่ะ
www.ditp-design.com นะคะหรือว่าสายด่วนฮอตไลน์ของกรมเรานี่เองค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ4ตัวเลขง่ายๆ1169ค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังสนใจข้อมูลหรือเทคนิคการเพิ่มมูลค่าสินค้าส่งออกนะคะก็เปิดฟังได้ที่พอดแคสต์นี้เลยค่ะฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะไม่อยากให้พลาดเรื่องดีที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวไปไกลกว่าเดิมนะคะก็คือ EP นี้แหละค่ะเราสองคนเนี่ยอยากจะนำเสนอว่าเข้าไปดูเว็บไซต์นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
อืมค่ะ
www.thailandtrustmark.com หรือว่า www.ditp-design.com นะคะสองอันนี้จะช่วยให้คุณเห็นว่าการค้าที่มี fair trade การค้าที่เห็นแรงงานสำคัญการค้าที่เห็นสิทธิมนุษยชนสำคัญมันเป็นยังไงนะคะวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169